นะเอออย่าลืมลูกชิ้นโยมลูกชิ้น
ลูกชิ้นน่ะ
<laughs> เฮ้ย ไม่ใช่โยมไม่ใช่นะเอออย่าลืม
เออ
นำจตุปัจจัยมาติดกองพระป่าลอยฟ้าของเรานะโยมนะบอกญาติบอกโยมหลั่งไหลกันมานะเออเงาะก็มีโยม <laughs> เฮ้ย
เออ กูรู้แล้ว แล้วเงาะมีไหมเงาะอ่ะ เออ
บอกเบาๆหน่อยโยมเบาๆหน่อยเงาะไม่มีนะโยมมีพระป่าลอยฟ้าโยมก็มีติดแบงก์กันนะให้ระยะสวยงามแบงก์ร้อยแบงก์ห้าสิบ
ฮะ เฮ้ย
แบงก์ร้อยนะโยมแบงก์ห้าสิบนะ
อะไรนะ อะไรของมึงวะ
มาติดกันอะไรของมึงวะโยม เบาๆ เฮ้ยก็เชื้อเชิญเจริญพรนะโยม ก็โทรศัพท์บอกโยมว่าเออให้บอกเออญาติพี่น้องนะมาทำบุญกันนะโยมนะมีโยม
มีไหมมีไหม มีเปล่า
<laughs> มีโยมมีทำบุญกองพระป่าลอยฟ้าโยมนะมีจตุปัจจัย
นั่นไง มึงก็เป็นอย่างนี้อ่ะ
คนละห้าบาทสิบบาทนะโยมนะเออทำไมมึงเป็นอย่างนี้โยม
ทำไมมึงเป็นอย่างนี้วะ
<laughs> เบาๆหน่อยโยมเบาหน่อย <laughs> นะโยมนะเออ
เหรอ
มาเชิญเชิญเจริญพรโยม
ที่รัก
นะที่รักจ๋ามาทำบุญเฮ้ยเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย อืมนะเออนะโยมนะเออโยมจ๋าโยมจ๋ามาทำบุญกันจ้ะคนละห้าบาทห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทก็มาทำบุญติดกองพระป่าลอยฟ้ากันนะอยู่นะอยู่กับโยมจ้ะคุยอยู่กับโยม
อืม เฮ้ย อยู่กับใครเนี่ย
<laughs> เบาๆหน่อย
เฮ้ยทำไมเสียงมันดังเออ
<laughs> เออ เออโยมนะโยมทำบุญแล้วโยมจะร้องเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย
เออ
เบาๆหน่อยโยมเบาๆหน่อยเออเชื้อเชิญโยมทำบุญ <laughs> นะโยมนะเออได้บุญโยมพระป่าลอยฟ้าได้ขึ้นสวรรค์โยม
บอกมึงแล้วไง กูอยากกินกระถิน
ทำบุญยี่สิบห้าสิบนะ
กระถินกูว่าได้เปล่ากระถินน่ะ
สามสิบนะเออเดี๋ยวทำบุญนะโยมเอ้ย
กระถินกูว่ามึงหาได้เปล่า
มาทำบุญกันจะแจกกฐินให้โยมนะ <laughs> เบาเบาหน่อยโยมเบาหน่อยเออหันหันนี่หันหันหันปากไปทางนู้นเออนะ
อืม
เออ มาทำบุญกันโยมเชิญเจริญพร
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงเจอส้นตีนกู
นะ สาธุสาธุนะเออมาทำบุญนะโยมนะ
เดี๋ยวมึงเจอส้นตีนกูแน่นอน
ถ้าบุญนะเออโยมมาทำบุญกันเออ
เออเดี๋ยวเจอส้นตีนกูมึง
ถ้า โยมไม่ทำบุญนะเจอส้นตีน <laughs> เดี๋ยวเจอส้นตีน เดี๋ยวเจอส้นตีน
อะไร
<laughs> เจอส้นตีน
ตีนใคร
ส้นตีนกูเนี่ย
โอ้โหไปแล้วหลวงพ่อ
<laughs> เจริญพรแค่นี้นะโยม <sighs> ไอ้มัน แล้วเอา
ซอยเอา